สบายดีเด้อ สบายดีเด้อพี่น้องเฮ็ดกับข้าวสู่หลานกินเด้อ ไข่ต้ม ซุปมะเขือ ปิ้งมะเขือเนียน ปิ้งปลานิล มา มากินนำกันเด้อ <laughs> นะ สบายดีพี่น้อง มา มา กินข้าวกันเด้อ เฮ็ดกินสู่หลานกิน หลานมาอยู่นำยายนะ กินโลด ซุปอันนี้ก็แซ่บแซ่บ ซุปมะเขือนี่ ซุปบ่ได้ใส่หยังได้ ซุปมะเขือละล่าได้ ปิ้ง แซ่บหอม ซุปมะเขือน่ะบ่ต้องต้ม ต้มน่ะบ่แซ่บ ปิ้งเอา ใส่ผักหอม ทุกหอมนั่นแหละ หอมลาบ หอมหยังใส่คือเฮาเฮ็ดลาบนั่นแหละ ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วนำเด้อ ซุปมะเขือนะ จั่งหอมจั่งแซ่บ ลืมถือโมง โอ้ นาที อาบน้ำสระหัว มีแฮง จะงัดติ้งบ่มีพัดลม มาเด้อ บ่กินบ่ จะงัดใบไม้ก็บ่ติงเลย เนี่ย
ไฟมันเสียเนาะ ไฟ เอาว่าไปป่าบ่
ปลา ขังปลา เต้นแฮงๆ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ แซ่บเลยซุปมะเขือนี่ บ่อยากแล้ว กินเบิ่งหน่อยหนึ่ง กินหน่อยหนึ่ง กินพอสิยามนะ เป็นไง เผ็ด <laughs> โอ้ย สิเผ็ดอีหยัง แม่ไปใส่เผ็ดหน่อยเดียวหนึ่ง ใส่พริกป่นหน่อยเดียวหนึ่ง บ่ได้เผ็ด มาเด้อ มาเด้อ ลูกหลานเด้อ กินข้าวนำแม่เด้อ เพื่อนมิตรสหาย ทางอเมริกา ทางเยอรมัน น้องนุ่งทางอเมริกามาเด้อ ลูกหลาน ทางเมืองนอกทางเมืองไทยทางประเทศลาว <laughs> แซ่บ ปิ้งปลาแซ่บ ปลานิ่น ปลาเอือบแซ่บ ปลาก็เต้นอยู่ดงๆอยู่ กิน มีเห็ดบดใส่ ซุปใส่เห็ด ใส่เห็ดบดน้ำแซ่บมะเขือนี่ ปลา2 กิโล พอดีซ้ำมื้อนี้หมด อื่นสิไปตลาดแลง ไปซื้อมาเมียนอีก ตอนเช้าก็บ่มีเขาบ่ทันมาฮอด เขามาฮอดตอนแลงปลานี่นะ ปลาน้ำเทิน กินหลายๆ กินหลายๆ จังอ้วน <laughs> ไปซื้อข้าววิตามินมาให้กิน กินวิตามินหยังล่ะ วิตามินตับปลาบ่ เดี๋ยวมันไปตลาดแม่ซื้อมาให้กิน เดี๋ยวกินข้าวแซ่บ กินข้าวหลายๆ กินยามันพาให้กินข้าว เดี๋ยวมื้ออื่นมันไปตลาดแม่ซื้อมาให้กิน เว้าแล้วอิ่มล่ะ
เอาไปกินน้ำ
กินน้ำ เอ๊ะ น้ำลงจอกกู ย่างเบิ่งนี่นะ ย่างเบิ่งก่อน นี่เบิ่ง 4 โมง
8
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ซุปมะเขือนี่ บ่หาอาหารหรูอิหยัง กินแบบนี้ก็แซ่บ วิตามินเพื่อสุขภาพ แต่ที่ต้องมีเห็ดใส่ ปลาปลานะ ว่าเมื่อคืนแล้วมันยัง ดิ้นอยู่แถบ
เอาแห้งเลย
โตสำแขนเนี่ยปลาดุกพี่น้องเอ้ย บ่เห็นจะเสือได้ยินแต่ชาวเบิ้นเรา ปลาดุกเขาตัวบักใหญ่เห็นไหม เริ่มมาเห็นมานี่แหละ
น้ำมันข้นเลยน้ำมันข้น
ข่อยเกลือซึมเจ้าเด้อเด้อ อย่ามาสะระแหน่เด้อ ยังกินบ่หมดอยู่เขานะพาโตค่ะ ขนมซื้อมาบ่ได้ให้กินลืม เจ้าอยากกินเด้อขนมหาในตู้ค่ะ ในตู้ เครื่องเฮือนน่ะเจ้าอยากจะกิน ขนมน่าจะมักเลยก็ซื้อ คลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บายกดออกรถ